เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวนายธนวัฒน์จิระเจริญเวชหรือตีลี่ห่วงจุ้ยหมอดูห่วงจุ้ยผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาฉ้อโกงกับฟอกเงินจากกรณีหลอกลวงเงินผู้เสียหายจำนวนมากให้เช่าวัตถุมงคลแก้เคล็ดเสริมโชคลาภจนสูญเงินรวมกันกว่าหนึ่งร้อยแปดล้านบาทหลังจากกุมตัวได้ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีโดยผู้ต้องหาเปิดบริษัทรับดูดวงฮวงจุ้ยและมีการนำเสนอให้ทำพิธีรวมไปถึงให้ซื้อวัตถุมงคลต่างๆแต่ผู้เสียหายไม่ได้ของตามที่สั่งผู้เสียหายบางรายสั่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนตอนนี้ยังไม่ได้รับของซึ่งผู้ต้องหามีพฤติกรรมแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องเบื้องต้นให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานางสาวลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์สสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเลยระบุว่าสถานะของนายทักษิณคือผู้ช่วยหาเสียงที่ถูกต้องตามกฎหมายประกอบกับปัจจุบันไม่ได้รับโทษใดๆตามกระบวนการยุติธรรมจึงย่อมมีสิทธิพลเมืองขั้นพื้นฐานพร้อมเรียกร้องเลิกสร้างมาตรฐานผลักไสอดีตนายกทักษิณให้อยู่เหนือกฎหมายการเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ไม่ต่างจากอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลจึงฝากถึงพวกนักปั่นที่ชอบบิดเบือนข่าวสารมุ่งหวังแต่ผลทางการเมืองทั้งหลายยุยงคนในชาติให้แตกแยกกระแสต่อต้านซีรีส์ดังแม่หยัวที่มีฉากแมวดำถูกวางยาตายล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก สัตวแพทยสภาประเทศไทยโพสต์บทความเรื่องอันตรายและข้อควรระวังในการวางยาสลบสัตว์ที่เขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดอกเตอร์สิริรัตน์นิยมชี้ว่าการวางยาสลบสัตว์ควรดำเนินการหรือควบคุมการดำเนินการอย่างใกล้ชิดโดยสัตวแพทย์มีการวางแผนให้มีอุปกรณ์และผู้เฝ้าระวังติดตามสัญญาณชีพของสัตว์อย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลาการกระทำที่ไม่รอบคอบหรือไม่มีการวางแผนเตรียมความพร้อมอย่างถูกต้องหรือการวางยาสลบในสัตว์โดยไม่มีเหตุจำเป็นอาจส่งผลเพิ่มความเสี่ยงให้สัตว์ได้รับอันตรายจนถึงเสียชีวิตได้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าแคทเธอรีนเจ้าหญิงแห่งเวลส์หรือเจ้าหญิงเคทแห่งสหราชอาณาจักรปรากฏพระองค์เข้าร่วมพิธีรำลึกผู้เสียสละในสงครามพร้อมกับราชวงศ์อังกฤษที่อนุสาวรีย์ในกรุงลอนดอนโดยเจ้าหญิงเคททรงพระมาลาสีดำและฉลองพระองค์สีดำประดับดอกป๊อปปี้สีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการแสดงความเคารพบรรดาผู้ที่เสียชีวิตในสงครามถือเป็นการปรากฏตัวครั้งที่สองในการกลับมาปฏิบัติกรณียกิจหลังเสร็จสิ้นการทำเคมีบำบัดเพื่อรักษามะเร็ง